สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนรวมภาพแห่งความทรงจำแก๊งเบญจาคีตาความรักกับมิตรภาพ ยี่สิบ ปีเป็นภาพที่สุดแสนประทับใจไม่น้อยกับการรวมตัวครั้งสำคัญของเพื่อนๆนักแสดงเบญจาคีตาความรักที่โคจรมาเจอกันครบทีมในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีเพื่อดาราสาวผู้ล่วงลับแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ซึ่งนำแสดงโดยอัษฎาวุฒิเหลืองสุนทรนวพลภูวดลรพีพัฒน์เอกพันธ์กุลพุชิตสธนพัฒน์สิริวัฒน์โชติชัยชรินทร์พาทิตพิสิทธิ์กุลที่คำพรฤทธาอภินันท์ชมพูนุชปิยธรรมชัยอติมาธนะเสนิวัฒน์คีตพัฒน์อันติมานนท์รุ่งเทียนอูนากูลนิดาหรือภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์อชิตะธนาศาตนันท์และสายขวัญหานหนองบัวโดยเหล่านักแสดงต่างก็ได้โพสต์แสดงความรู้สึกอาทิเช่นน้ำระพีพัฒน์บอกว่าเพื่อนผมอาจมีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์อูบอกว่าดีใจมากๆที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนนะครับไม่ง่ายเลยที่จะรวมกันได้และทำเพื่อโมได้ขนาดนี้อย่าหายไปไหนนะเจอกันอีกเรื่อยๆเนอะแฮชแท็กเบญจาคีตาความรักแฮชแท็กสิบเก้าปีแล้วนะแฮชแท็กตอนนั้นมันดีนะรุ่งเทียนบอกว่าไม่มีคำไหนจะพูดนอกจากคิดถึงคิดถึงมากๆเลยนะ แอส ไอ Melon P official Hashtag ลำดวนคิดถึงคุณเฟียสนะ Hashtag เบญจาคีตาความรัก Hashtag มิตรภาพของเราไม่เคยจางเมี่ยงบอกว่าน้ำจิ้มเด้อทั้งหมดเพื่อเธอนะแตงโมสู่สุคติไผ่บอกว่าคิดถึงเธอจังขอบคุณ แอส ไอ ศิวัตร underscore C พี่หลุยและทุกๆคนในวันนี้ได้พบกันอีกครั้งทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมความทรงจำดีๆจะอยู่ในใจเราตลอดไป Hashtag เบญจาคีตาความรักจิ๊บบอกว่ารวมตัวกันในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีร่วมส่งความรักและคิดถึงแตงโมคิดถึงความทรงจำอะไรดีๆมากมายที่ผ่านมาด้วยกันและขอบคุณทุกๆคนที่ยังรักและคิดถึงเบญจาคีตาความรักด้วยนะคะ Hashtag ขอบคุณมิตรภาพดีๆ Hashtag เบญจาคีตาความรัก Hashtag forever บิ๊กบอกว่าความคิดถึง Hashtag แตงโมนิดา Hashtag แตงโมภัทรธิดาเฟียวฟ้าบอกว่าเบญจาคีตาความรักครั้งนี้เราทุกคนได้กลับมาพูดคุยรวมตัวกันเพื่อนนางฟ้า Hashtag แตงโมเนอร์ด้วยความสุขพูดคุยถ่ายทอดเรื่องราวเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนกันที่เราอยู่ด้วยกันกินนอนเล่นในกองถ่ายละครส่งความสุขนี้ถึงอาโมเนอร์น้องรักละครเรื่องนี้จะเก็บความทรงจำที่งดงามและเป็นละครเรื่องแรกที่เราได้เจอกันทุกๆคนผูกพันรักกันเพื่อนกันความทรงจำที่งดงามคิดถึงอาโมคิดถึงตลอดไปและรักเสมอ Hashtag เบญจาคีตาความรักเชียร์บอกว่าจะ ยี่สิบ ปีแล้วสำหรับเบญจาคีตาความรักวันนี้เราได้มารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อพี่โมคิดถึงมากทั้งช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันและได้มีความทรงจำดีๆด้วยกันอีก Hashtag รักพี่ทุกคน Hashtag และ Hashtag คิดถึงพี่โมนะ Hashtag เบญจาคีตาความรัก forever ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ